โตนั่งลงนั่งข้างแม่แล้วแม่ทำขนมให้กิน
วันนี้ วันนี้แม่บุญโตจะมาทำ
เค้กกล้วยหอม
ขนมเค้กกล้วยหอมนะครับ ให้เด็กชายบุญโต ชิมซะหน่อย นี่ครับบุญโตก็มายืนให้กำลังใจแม่
โตนั่ง
บุญโตนั่งลงลูกบุญโตนั่งลง
โตนั่งไม่ยุ่งแม่
นั่งลงนั่งลงไม่ยุ่งแม่เดี๋ยวแม่กำลังจะทำให้กินบุญโตค่อยชิม
กินเยอะไม่ได้หรอกคุณโต
อืมให้ชิมหน่อยหน่อยเดียวแค่นั้นแหละ นี่ครับก็จะมี
ทำไปแจกเพื่อนบ้านช่วงโควิดช่วง
ตอนนี้ก็โควิดครับทำก็แจกบ้านใกล้เรือนเคียงครับ
ก็จะมีกล้วยนี่ก็คือมีส่วนผสมส่วนผสมเนาะ
ส่วนผสม ครับตอนนี้กำลังหั่นกล้วยอยู่ครับ
ต้องตีกล้วยก่อน
ครับต้องตีกล้วยก่อนบุญโตก็ยืน
แรกคือตีกล้วย ก็ใช้กล้วยกล้วยกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมงอม
นี่
กล้วยหอมงอมตามสูตรก็คือ สามลูกสี่ลูกสี่ลูกขนาดกลางแต่พอดีว่ากล้วยหอมอันนี้มันเป็นมันมันลูกใหญ่ก็ใช้สามลูกพอ
ทำกินเองได้บายแม่บุญโตครับ เค้กกล้วยหอมสูตรแม่บุญโต นี่ครับลูกชายยืนให้กำลังใจ
เรานั่งลง ทำทีละสูตรหรือทำพร้อมกันเลย
ทำ ทีละสูตรก่อน เดี๋ยวยังไงได้หั่นกล้วยหมดแล้วอ่ะ
ยังก็ยัง
อ่างั้นทำทีละสูตรดีกว่า
ทำทีละสูตร
ก็ กินได้ก็กินครับ กินไม่ได้
ได้สูตรนี้อร่อยค่ะ
ไม่รู้จะหมูหรือจ่า
แต่ก่อนทำค่ะทำทำทำขาย จะใช้เครื่องตีหรือใช้มือตี
เดี๋ยวใส่เครื่องตีดีกว่า นะครับ เฉาะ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 กล้วยสักหน่อยหนึ่งก็เตรียมใส่เอาเข้าเครื่องตีครับ เออ ที่แม่เฮ็ดหยังวะคือหอมจังวะ
อ่านี่เราก็ใส่เครื่องตีเนาะเครื่องช่วย
ครับ เครื่องช่วยครับเนี่ยครับเครื่องตีครับ
เครื่องช่วยหน่อยก่อน
ครับ ก็มีแม่เขามีสูตรนะครับก็ อันที่ทำให้ ชิมมาก็ รสชาติเยี่ยมยอดครับ เข้าเครื่องตีแล้วครับ ใส่เครื่องปั่นกล้วยก่อนครับตอนนี้ ปั่นกล้วย เอาไม้พายคนคนคนนะครับ คุณโตก็
อีแม่เฮ็ดอีหยังคือหอมใช่ปะอีแม่เฮ็ดหยังอีแม่
กล้วยให้ละเอียด
อีแม่เฮ็ดหยัง
แม่ทำเค้กกล้วยหอมไหมลูกทำเค้กกล้วยหอมไม่ชิม นี่ครับหลังจากคลุกเคล้าส่วนผสม เข้ากันแล้วก็เอามานึ่งนะครับ แม่ก็เอามาใส่ ซึ้งนึ่งนะครับเป็นสูตรนึ่ง นี่ครับ สูตรนึ่งครับ เริ่มมานึ่งแล้วครับ บุญโตก็รอกินด้วยความหวังจะเงื้อจะแงะเดินมาแล้วครับ
อีแม่เร็วไปอีแม่เร็วไปคอยหิวแล้ว อีแม่เร็วไปคอยหิวแล้ว
ครับ เสร็จแล้วลูกแม่เสร็จแล้วนู่นไง นี่ครับ ส่วนที่นึ่งเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ฝีมือคุณแม่ของเด็กชายบุญโต โต เสร็จแล้วลูกเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ หอมไหมหอมไหมหอมไหม
คือหอมแต่ว่าอีพ่อคือหอมแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
คือหอมแต่ว่า
อ่าพ่อจะให้ชิมก่อนมา เร็ว หอมไหม
คือหอมแต่ว่า โอ้
แลบลิ้นรอแล้วครับหิวน่าจะหิวครับบุญโต อ่ะเดี๋ยวพ่ออะไรให้ไปชิมข้างนอก เร็ว หาเลย หานี่โต ชิม ให้ชิมครับกินเยอะไม่ได้ครับ ร้อนนะลูกนะร้อนนะค่อยๆกิน อ่ะ กินไป ครับ ก็ เหลือนิดนิดหน่อยครับ แม่บุญโตก็จะตักใส่ถ้วยเตรียมนึ่งต่อครับ วันนี้ก็วันว่างๆช่วงโควิด ก็เดี๋ยวก็จะเตรียมขนมไปแจกเพื่อนบ้านนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ แบ่งปันครับแบ่งปันกันไป ช่วงนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วครับอีกหนึ่ง ชุด นี่ครับโรยอัลมอนด์ อัลมอนด์สไลด์ครับไปหน่อยนึง เพื่อความสวยงามครับ นี่ครับชุดสุดท้ายแล้วครับก็เดี๋ยวก็จะเอาไปแจก เพื่อนบ้านนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ รสชาติก็ ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ อร่อยเหมือนเดิมครับผม